ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันจันทร์ที่1นะครับเนาะพฤษภาคม ครับ2566นะครับ พ่อแต้มเคยพามาติดตาม ลาวพัฒนาต่อยนะครับเนาะ ครับก่อนอื่นพ่อแต้มก็ต้องกราบขอโทษ FC ด้วยครับเด้ออันสถิติอันที่ออกแล้วพ่อแต้มบ่ได้เอามาให้เบิ่งนะครับ เอาตั้งแต่ เลขที่ออกเนาะครับเนาะวันศุกร์ที่28ที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนาออก278 053ครับล่างออก80นะครับ ครับเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของพ่อแหล่นะครับ ครับเพิ่นก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้มแล้วนะครับเนาะพ่อแหล่ นะครับเดี๋ยวพ่อแต้มพาไปเบิ่งนะครับเนาะว่าได้ตัวใดมาตัวใดนะครับ มันจะออกวันจันทร์หรือออกวันพุธ FC พ่อแต้มก็ยังบ่ทันเข้าใจ นะครับเนาะพ่อแต้มก็เขียนไว้วันจันทร์ที่1คือเก่าเนาะครับเนาะ วันจันทร์ ที่1พฤษภาคม ครับถ้าบ่ออกวันจันทร์ มื้อนี้ก็แม่นออกวัน พุธที่3เนาะครับเนาะ ครับ พัฒนาพ่อแหล่นะครับ ครับบน บนวิ่งลูด3กับ4นะครับ พ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่3ครับ เด่นที่3นะครับเนาะ ครับจับคู่โอ้มี4หางหนึ่งงวดนี่ จับคู่31 30ก็หลายหางนะครับลัก4 41 40นะครับ ครับ พ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่31 30นะครับโอ้แต่ว่าก็41 40เลขก็บ่หลายหางเนาะครับ FC เนาะ ครับก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน นะครับ มานี่ล่างนะครับ ล่างวิ่งลูด8กับ9นะครับ ครับบัดนี้ตัวเด่น ที่8ครับเด่นที่8นะครับ ส่วน
คนไปเบิดคน
จับคู่
ไปเบิดครับนี่
นะครับเนาะ8
โอ้ นี่ครับเบื้องหลัง การ
8 3
จะไปถ่ายคลิปกันนะพี่น้องครับ
8 3
นอนอีริอาลาดกันด้วย นะครับ
8 4
รู้สึกว่าจะไปถ่ายทำกันเมื่อยมากแล้วนี่อันนี้มันบ่ได้เห็นนอนเลย
ครับ วันนี้ลักเก้า
พี่น้องที่
9 7
อันนี้คือรอแรงพัดด้วยครับผม โอเคเวลานอนกันก็ได้ไป
9 8
หาคลิปกันนะครับ
ครับ
เบิ่งมาเด้อพี่น้อง
วันนี้ส่วนตัวเน้นนะครับเนาะ
อัดคลิปแล้วมันบ่ได้
เน้นสองหางเน้น83นะครับ
นี่การใช้
ตัวกันตัวร่องก็คือ
การเบื้องหลัง
97
การยูทูบกัน
นี่นะครับ
ขึ้นมาร่วมตัวกันที่ตรงนี้
สี่หาง
บอกแล้ว
เน้นๆนะครับเนาะของพ่อแหล่
ถ่ายทำคลิปเสร็จแล้วก็พักผ่อน
กับลาวพัฒนาเดี๋ยวเตรียมดึงมาใกล้ๆชัดๆเนาะครับเนาะ
ก็จะ ก่อนจะออกไปหากิน
ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ
ส่วนด้านนี้
ครับ
กับพ่อใจดี
แต่ว่าเขียนวันที่3นะครับ FC
เบิ่งเอาพี่น้อง
ครับวันที่3พฤษภาคม66 ลาวพัฒนา
มันธรรมดาที่พี่น้องที่ครับผม
พ่อแหล่นะครับ
ว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปว่าจะไปที่ละหมองแต่ละที่ครับ
วิ่งลูดบน ครับ3กับ4เน้นที่
นะครับเหนื่อย
3ครับจับคู่
ใช้ดีกับตลอดครับพี่น้อง
31 30 41 40พ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่31กับ30 4หางเน้นๆครับบ่หลาย นะครับเนาะส่วนล่างวิ่งลูด8กับ9โอ้ยลมพัดนี้เลยที่เลย ครับ เตรียมขอโทษขออภัยอะไรคันบ่เปิดพัดลมก็ฮ้อนเนาะ FC เนาะ ครับเบิ่งไหม ครับล่างวิ่งลูด8กับ9เน้นที่8นะครับ พอแหล่มันจับคู่กับ83 84 97 98เน้นที่83 97ก็เป็นตัวร่องไว้เนาะครับเนาะ โอ้ยเลข4หางหนึ่ง FC บนลายถือว่า หน่อยก็ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
โอ้โทษเด้อ FC เด้อพอเตรียมไปแกล้งไปแกล้งมา
นอนดีๆไปหา
นี่ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแหล่หลายๆเด้อครับเด้อ
พี่น้องจะได้ตัวพี่น้อง ถ่ายคลิปแต่ละคลิป
ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา
ต้อง
ให้พ่อแต้ม
เหน็ดเหนื่อยครับ
ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ เอานี่ครับ
การ
วันจันทร์หรือวันที่3แต่ว่าพ่อแหล่เพิ่นเขียนวันที่3นี่ครับ
ก่อนออกไปหา
สงสัยเลข
ต้องรวบ
วันจันทร์นี้บ่ออก ถ้าบ่ออกวันจันทร์ก็ต้องออกวัน
ครับผม
พุธแม่นบ่ครับ
เขาเรียกว่า
ถ้าเป็นวันพุธก็วันที่3นะครับเด้อ FC วันที่3วันพุธที่3 พฤษภาคม66เนาะครับเนาะ
ที่นั่นเลย
ครับ
เอาไม่ได้คลิปลง
เอานี่ครับ FC บนวิ่งรูด3กับ4เน้นที่3ครับ 31 30 41 40ครับล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่8ครับ83
ให้
84 97 98ครับ สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะแคปหน้าจอครับผม
ทำ
เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เข้ามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะ ครับ ท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับที่สำคัญวันจันทร์ที่1พฤษภาคม6ขอให้สุขๆมันๆกับลาวพัฒนาพ่อแหล่เนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม